เห็นไหมเห็นไหมเขาเป็นหุ่นอยู่ข้างใน
เป็นผ้า
เห็นไหม เห็นไหมแม่จับได้เห็นไหม แม่ไปจับไหมไปลองจับไหม <laughs> ยังไม่กล้าไปยังไม่กล้าไปแล้ว หุย หุย เป็นไงเป็นไงมีเสียงด้วย โอ้ หุยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย ไหนไปจับไหมจับไหม <laughs> เป็นกลัวอยู่ <laughs> มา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  โอ้เขามาอย่างนี้แล้วมาอย่างนี้แล้วเป็นกลัว เดี๋ยวให้เบสเอาตังค์ไปให้เดี๋ยวเบสเอาตังค์ไปให้ให้แม่เอาไปกับแม่ไปกับแม่ไปกับแม่ <laughs> อ่ะให้เบสเอาไปให้เบสเอาไปให้ <laughs> เอาไปเดี๋ยวไปให้ก็ได้อ่ะโอ้ดูเขาอ้าปากดิ เฮ้ยดูเขาก็พริบตาเป็นไงเบสกลัว <laughs> นะไม่เป็นไรจับได้เบสจับได้อะจับได้ <laughs>